สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอัปเดตเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กันดีกว่า โดยในตอนนี้เองเนี่ยก็มากับเนื้อหาฉบับเต็มกันแล้วนะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งบอกไว้เลยว่าโคตรเจ๋งโคตรแจ่มนะครับผมมามามาเรามาดูกันดีกว่าว่าในตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบอกเลยว่าเดากันไม่ได้จริงๆเลยนะคือแบบว่าวันพีซมันเป็นอะไรที่แบบมีอะไรให้เราอะเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยนะครับ เรามาเริ่มฟังกันเลยกับตอนที่มีชื่อว่า Labophase Death Game เรื่องราวเป็นยังไง เปิดฉากขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็จะต่อจากตอนที่แล้วเลย หลังจากที่ปีทากอรัสนั้นได้พยายามจะเดินทางออกไปตามหาตัวของเวก้าพังตัวจริง ก็ได้มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นมาด้านหลังแล้วก็ได้เกิดระเบิดขึ้น ตัวของชากะพยายามติดต่อไปหาตัวของปีทากอรัส แต่ไม่ได้สัญญาณนั้นส่งกลับมา นอกจากนี้ในขณะที่ตัวของชากะกำลังดูจอมอนิเตอร์อยู่ ก็ดูเหมือนว่าจะมีบุคคลปริศนาเข้ามาทำลายแมลงกล้องวงจรปิด จนกล้องวงจรปิดนั้นดับไป ลูฟี่เองก็สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปได้ว่าจากก่อนหน้านี้ ทุกคนเนี่ยจะมี headphone ที่คอยติดต่อกัน แล้วก็จะมีการ communication กันตลอดเวลา แต่จู่ๆเสียงของทุกคนก็เงียบไป นั่นแปลว่าระบบการสื่อสารนั้นได้ถูกทำลายไปหมดแล้วนะครับผม เท่ากับว่าตอนนี้ทุกคนถูกตัดขาดกันหมดเลย ทีมที่แยกออกไปตามหาตัวของเวก้าพังตัวจริงนั้น ก็ถูกตัดให้ไม่สามารถเชื่อมต่อไม่สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมกล้องวงจรปิดทุกตัวเนี่ยนะครับก็ถูกทำลายจนหมดทำให้กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนมืดแปดด้านกันหมดเลยนะครับ ต่อจากนั้นเองเนี่ยชากะก็พูดขึ้นมามีใครบางคนอยู่ในโซนแลบของพวกเรา แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่กลุ่มต่างๆที่แยกกันออกไป ซึ่งก็ถูกแบ่งออกมาเป็น สี่ กลุ่มนะครับผม เป็นกลุ่มที่ หนึ่ง มีตัวของนามิ เอดิสัน แล้วก็ตัวของบลูค กลุ่มกลุ่มนี้เองเนี่ยสำรวจไปเรื่อยแล้วก็ไปเจอกับสมบัติซึ่งเป็นเพชรเทียม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือแอตลาส โรบิน แล้วก็ชอปเปอร์นะครับผม ตัวของพวกเขาเนี่ยได้พบอวัยวะเทียมนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เห็นเป็นชิ้นอวัยวะ โรบินก็คิดว่าตัวของเวก้าพังตัวจริงนั้นถูกหั่นเป็นชิ้นๆจนอวัยวะเนี่ยกระเด็นออกมาไปหมดแล้วในขณะเดียวกันตัวของสตูซี่จินเบย์แล้วก็ซันจิก็เดินเข้าไปในโซนผลิตอาวุธ ซึ่งซันจิก็ได้ขอให้สตูซี่นั้นเรียกตัวเองเป็นหมารับใช้ไปเลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวของลิลิธยอร์กแฟรงกี้แล้วก็อูซบนะครับก็เดินเข้ามาในบริเวณที่ปีทากอรัสถูกโจมตี และค้นพบว่าปีทากอรัสรอดตายมาได้ โดยร่างกายเนี่ยพังลงนะครับผมแต่ส่วนหัวเนี่ยกระโดดออกมาจากร่างได้ทันเวลาพอดี แล้วจากนั้นเองตัวของยอร์กก็ได้เจอกับเซราฟิมแฮนค็อกซึ่งยอร์กเองเนี่ยก็กำลังจะเดินเข้าไปหา แต่ตัวของปีทากอรัสก็บอกให้ยอร์กนั้นหยุดก่อนแต่มันสายไปแล้ว เพราะเซราฟิมแฮนค็อกนั้นก็ได้ใช้พลังผลเมโลเมโรในการเปลี่ยนตัวของยอร์กให้กลายเป็นหิน แล้วจากนั้นก็เข้าโจมตีกลุ่มของอูซบทำให้ตัวของอูซบตัวของลิลิธแล้วก็ตัวของแฟรงกี้ต้องรีบกระโดดหนีออกมา เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ห้องควบคุม ซึ่งดูเหมือนว่านะตอนนี้ที่ชากะ ลูฟี่ แล้วก็โซโลนั้นจะถูกโจมตีโดยเซราฟิมเอสแบร์แล้วก็เอสฮอคนั่นก็คือเซราฟิมคูมะแล้วก็เซราฟิมตัวของมีฮอคนั่นเองครับ ทั้งสองคนเนี่ยได้เข้าโจมตีทุกคนไม่เลือกหน้ารวมไปถึง ซี พี ศูนย์ ด้วยทำให้ตัวของลูฟี่และโซโลต้องรับหน้าที่ในการแบกทั้งรุจิคาคุแล้วก็ชากะออกมา เพื่อหลบการโจมตีของเหล่าเซราฟิม โดยตัวของชากะก็บอกให้เซราฟิมนั้นหยุดซะหยุดซะ แต่พวกมันไม่หยุดทำให้ชากะนั้นตีความได้ว่า คนที่ออกคำสั่งให้กับเซราฟิมเหล่านี้ ก็ต้องเป็นเวก้าพังเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นใครจะมีอำนาจเหนือกว่านี้ได้ มันก็ต้องเป็นห้าผู้เฒ่าแล้วและห้าผู้เฒ่าไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเวก้าพังคนหนึ่งที่ทรยศ ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดไปที่ฝั่งของรุจิและคาคุที่ตื่นขึ้นมาแล้ว แล้วก็บอกให้ลูฟี่กับโซโลเนี่ยปล่อยพวกเราออกมาเถอะ มีกุญแจมือแบบนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมปล่อยเราออกไปเนี่ยเราจะเป็นประโยชน์มากกว่า ถ้าไม่มีกุญแจมือนี่ แต่ดูเหมือนว่าลูฟี่กับโซโลจะยังไม่ยอมปล่อยออกมานะครับแล้วก็หนีกันต่อ และเรื่องราววันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เลยครับ ตอนนี้ก็คงมีคนจะคิดกันมากมายเลยนะว่าเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่ เวก้าพังนั้นจะทรยศตัวเองทำไมกัน และถ้าหากเรามาดูเนี่ยนะครับ เวก้าพังตัวปลอมก็อยู่กันหมดเลยถูกไหมเอดิสันเองเนี่ยก็อยู่กับนามิกับบรูคนะครับผมตัวของแอตลาสก็อยู่กับโรบินกับชอปเปอร์นะครับตัวของสตูซี่อันเนี้ยไม่นับเป็นเวก้าพังแต่ก็ถือได้ว่าก็เป็นหนึ่งในตัวสำคัญเหมือนกันที่มีโอกาสจะเป็นคนทรยศ แต่ก็อยู่กับซันจิแล้วก็จินเบซึ่งมีจินเบอยู่ก็ไม่น่าจะทรยศได้ถูกไหมตัวของลิลิธกับยอร์กเองเนี่ยก็อยู่กับแฟรงกี้แล้วก็อูซบแล้วตัวของยอร์กเองก็ยังถูกเปลี่ยนกลายเป็นหินไปด้วย ส่วนตัวของปีทากอลัสก็ถูกระเบิดไปแล้วเหลือแต่หัวตัวของกลุ่มลิลิธกับยอร์กก็ไปเจอ ตัวของชากะก็อยู่กับลูฟี่กับโซโล เพราะฉะนั้นเองมันมีแค่เวก้าพังคนเดียวที่หายไป นั่นก็คือเวก้าพังตัวจริง เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็ลองเดากันมาได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Manga World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ